นี่ดูแต่ละอันก็สวยๆทั้งนั้นเลยนะ มันมีแผนที่ทั้งๆที่ไม่มี จี พี เอส อ่านภาษาไทยได้ไม่มีปัญหาอะไรนะ เขาทำ default shortcut มาให้แบบใช้งานง่ายๆอยู่แล้วนะครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Mi More ในวันนี้เรามาเจอกับ Amazfit BIP ทรี กันหน่อยดีกว่านะครับผมก็จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวเลยนะ แล้วมันแตกต่างจาก Smart Watch รุ่นอื่นๆยังไง ก็ขอเกริ่นก่อนเลยดีกว่า ก่อนหน้านี้ Amazfit เขาก็จะมีรุ่น BIP U แล้วก็ BIP U Pro นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยก็จะเป็นรุ่นเริ่มต้นใช่ไหมแต่ว่าฟังก์ชันหรือว่าการใช้งานเนี่ยไม่แตกต่างกันเลยนะครับผมมาทีหลังแต่ฟังก์ชันก็เหมือนรุ่นพี่เลยนะครับผมมาดูกันเลยดีกว่าที่หน้ากล่องเขาไฮไลท์มาก็จะเป็น หนึ่งจุดหกเก้า Large Color Display ก็จะใหญ่กว่ารุ่นที่แล้วจาก หนึ่งจุดสี่สาม นิ้วนั่นเอง Long Life Battery เห็นเขียนมาทุกกล่องใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้ยาวกว่าแน่นอน สามารถกันน้ำได้ ห้า เอ ที เอ็ม หรือว่า ห้าสิบ เมตรนั่นเอง วัด เอส พี โอ ทู ได้ แล้วก็สายรักสุขภาพหรือว่าออกกำลังกายเนี่ยก็มีมาให้ถึง หกสิบ โหมดกันเลยทีเดียว ซึ่งน้ำหนักเนี่ยก็อยู่ที่ สามสิบสอง กรัมเองนะครับผมสำหรับเจ้าตัว Amazfit BIP ทรี นั่นเองนี่คือแบบว่าใส่แล้วไม่รู้สึกเหมือนว่าใส่อะมันค่อนข้างเบานะ ตัวเรือนก็ทำออกมาได้สวยเลยนะครับผมเป็นไง ถ้าเกิดว่าสังเกตดีๆ ด้านหลังเนี่ยมีเซ็นเซอร์เยอะมากๆ ที่โดดเด่นเลยก็คือเขาสามารถวัดการนอนหลับได้โคตรละเอียดเลยนะครับผมไม่ใช่มีแค่หลับลึกหลับตื้นแล้วก็ตื่นนะครับผมตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูในแอปกันนะ แล้วก็ตัวสายก็จะเป็นยางซิลิโคนนะ ส่วนหน้าจอเนี่ยจะเป็นกระจก สองจุดห้า ดี
ตัวกระจก สองจุดห้า ดี ของเขาเนี่ยนอกจากกันรอยกันกระแทกแล้วเนี่ยเขายังมีสารเคลือบกันรอยนิ้วมือด้วยนะเผื่อนเพื่อนไม่เห็นอ่ะกดกดถ่ายถ่ายใช้ไปเนี่ยยังเงาแล้วก็คมชัดอยู่เลยนะครับผมตรงนี้ดีมากๆเลย
ส่วนด้านข้างก็จะมีปุ่มหรือเม็ดมะยมมาตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็จะมีปุ่มเดียวนะ อ้าวแล้วเรือนอื่นๆมันมีสองปุ่มใช่ไหมซึ่งตัวนี้ก็สามารถกดธรรมดาหรือว่ากดค้างก็ได้ ก็แทนอีกปุ่มหนึ่งนั่นเอง มาดูใกล้ๆตัวเรือนกันหน่อยดีกว่าครับผมไป ภายในกล่องเขานะ จะมีคู่มือตัวเรือน แล้วก็สายชาร์จนั่นเอง สายชาร์จก็จะเป็นแบบแม่เหล็กนะครับผมดูดแรงมากๆด้วย เฮ้ยไม่ปล่อยเลยนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม รอบๆตัวเรือนเนี่ยเขาก็จะทำการ curve เว้าเวลาเราใช้งานเนี่ยมันก็จะแบบว่า smooth ไปกับนิ้วนั่นเอง สายซิลิโคนสีดำของเขานี่ก็สวยงามเลยนะ ก็มีหมุดอยู่ตรงนี้นะ สามารถดันออกมาแล้วก็เปลี่ยนสายทั่วไปตาม Shopee อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอ default ของเขานะ เปลี่ยนเนี่ยก็ทำการกดค้างไว้ได้เลย ตอนแรกเนี่ยเขาจะมีมาให้แค่นี้นะ สามารถไปโหลดในแอปได้อีก ห้าสิบ กว่ารูปแบบเลย มีเยอะมากๆ แล้วก็สวยด้วยนะ ตัวเรือนเนี่ยหน้าจอมันค่อนข้างคมชัดนะเพื่อนๆ นี่เดี๋ยวเราเปลี่ยนไปอันเก่าก่อน คือผมชอบอันนี้มากๆ อ่า มันดูมินิมอลแล้วก็สวย เออ แล้วหน้าจออันแรกเนี่ยเขาสามารถ custom ได้ตรงนี้ด้านล่าง ว่าจะให้ด้านบนเนี่ยเป็นอะไรจำนวนเก้าแคลอรี่ แล้วก็โอเค อันนี้ก็ได้ อ่า เรียบร้อยแล้ว ตัวเม็ดมะยมก็จะเป็นตัว back หรือว่าเป็นเมนูหลักกดไปทีนึงก็จะเข้าสู่เมนูต่างๆนะครับผม ตัวเรือนนะลื่นเลยเนี่ยไม่มีอาการแบบกระตุกหรือเออๆเลยนะครับผม แล้วถ้าเกิดว่ากดค้างก็จะเข้าสู่โหมดการออกกำลังกายนั่นเอง หรือว่าที่เพื่อนๆตั้งเลยนะครับผม อันนี้ก็สามารถตั้ง shortcut ได้ มีมากกว่า หกสิบ แบบเลยนะ เยอะมากๆ
การใช้งาน shortcut ก็ง่ายๆเลยนะ เลื่อนซ้ายขวาก็จะมีสรุปมาของแต่ละหมวดหมู่เลย นี่ เอส พี โอ ทู การลดความเครียด สภาพอากาศ หรือจะควบคุมเพลงนะ แต่ถ้าจะอ่านข้อความ
สามารถเลื่อนขึ้นไปเพื่อดูข้อความหรือว่าเลื่อนลงมาเพื่อการตั้งค่าแบบรวดเร็ว เอ้ย เปิด ดี เอ็น ดี อยู่ เดี๋ยวขอปิดไปก่อน อ่า ห้ามรบกวนนะครับผม Don't disturb mode หรือว่าจะปรับแสงแบบเร็วๆตรงนี้ก็ได้นะ ด้านซ้ายล่างตรงนี้ นี่เลื่อนขึ้นไปได้เลย เนี่ยมันปรับได้ค่อนข้างละเอียดนะ ปกติแล้วมันจะเป็นแบบหนึ่งระดับ สอง ระดับ สาม ระดับ ซึ่งตัวนี้แบบดูดิ แล้วแต่เราเลยนะ ตรงนี้แสงเยอะไปเดี๋ยวมันจะฟุ้งในหน้าจอนี้นะครับผม อ่า แล้วก็การตั้งค่าสามารถกดฟันเฟืองตรงนี้ได้เลย แล้วก็จะมีการตั้งค่าอีกเต็มเลยนะครับผม อ่ะ เปลี่ยนภาษาได้ด้วยตรงนี้ แล้วก็กดกลับมา ส่วนข้อความต่างๆเนี่ยก็เลื่อนขึ้นไปแบบนี้ได้เลย ก็จะเห็นนะครับผมว่าสามารถอ่านภาษาไทยได้ไม่มีปัญหาอะไรนะ สามารถใช้ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะครับผม มีแต่ TikTok อ้าว มี ไลน์ แมน แล้วถ้าเกิดเป็น อีโมจิ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่ ไลน์ ก็อ่านได้ไม่มีปัญหานะครับผม อ้าว นี้เราเข้าเครื่องปกติ แล้วก็โหมดการใช้งานนะ กดไปก่อนทีนึง นี่ เป้าหมายกิจกรรม พี เอ ไอ คือตัวนี้ชอบมากๆเลยนะ มันมี พี เอ ไอ ด้วย อัตราการเต้นของหัวใจ แล้วก็สามารถกำหนดได้เลยนะ ว่าจะให้เขาวัดทุกกี่นาที นี่ มีตั้งแต่หนึ่งนาทีจนถึงแบบว่าเป็นชั่วโมงอะไรอย่างนี้เนาะ
เขาก็กันน้ำด้วยใช่ไหมสมมุติว่าเราเอ้ยล้างมือมีสายโทรเข้ามานี่ดูไม่มีการแบบว่ากดแล้วก็เออเออเลยนะครับผมตรงนี้สมมุติว่าเราล้างมือเสร็จเราค่อยกดเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไร นี่เป็นไง
ตัวนี้เขาก็จะมีแบบว่า dim แสงให้อัตโนมัติด้วยนะ ถ้าเราไม่ได้ใช้งานเนี่ยก็ดีเลยนะ ประหยัดแบตไป นี่ไง dim ละ โอเค ปุ๊บ อ้าว ไปเลย <laughs> นี่ต่อมาก็จะมีการออกกำลังกายนะครับผม ก็ หกสิบ แบบเนาะ ถ่ายๆกันไปเลย มีเยอะมากๆ ก็ดูในเว็บได้นะครับผม นี่ตะกี้เห็นว่ามันสุดใช่ไหม สามารถกดเพิ่มเติมได้ตรงนี้ กีฬาเพิ่มเติม แล้วก็ไปเลือกได้เลยนะผม เขาก็จะมีมาแต่ละหมวดหมู่เยอะมากๆ กลับมาเลื่อนจากซ้ายไปขวาเนี่ยก็จะเป็นการย้อนกลับนะ
เราก็สามารถมาดูประวัติการออกกำลังกายง่ายๆแบบนี้ได้เลยนะครับผมมีข้อมูลมาให้ดูโคตรเยอะ
ข้อมูลต่างๆเนี่ยก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงดูได้เลยนะ เอ๊ะ แล้วทำไมมันมีแผนที่ทั้งๆที่ไม่มี จี พี เอส ก็คือเราสามารถกดจากในแอป หรือว่ากดจากตัวเรือนเพื่อซิงก์กับในแอปเนี่ย แล้วมันก็จะโชว์มาแบบนี้เลยนะครับผม ข้อมูลเยอะมากๆตรงนี้โคตรละเอียดเลย
ฟังก์ชันถัดมาก็จะเป็นการวัด เอส พี โอ ทู นะ แต่เราจะต้องสวมใส่ให้แน่นๆก่อนตรงนี้จะเป็นแมนนวลนะครับผม มหาราคาเท่านี้ให้มาก็สุดยอดแล้วนะครับ เราแป๊บหนึ่งอยู่นิ่งๆ เรียบร้อย ได้มาที่ เก้าสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ ปลอดภัยหายห่วง ติดมาเรียบร้อย
<laughs>
ในส่วนของฟังก์ชันต่อมานะครับผม
ตรวจสอบความเครียด แล้วก็ดูข้อมูลแบบละเอียดได้นะ โอเค ย้อนกลับมานะ
ก็จะเป็นฟังก์ชันการหายใจตรงนี้ก็มาฝึกกันได้นะ สามารถมาปรับแต่งเวลาได้เลยว่าจะเอากี่นาที สำหรับคุณผู้หญิงเนี่ยก็จะมีการติดตามรอบประจำเดือนด้วยนะ
รายการสิ่งที่ต้องทำตรงนี้ก็ไปเซตในแอปกันนะ การปลูกการตั้งค่าเราก็เพิ่มเติม มาเลือกหน้าปัดหรือว่าปรับความสว่างได้ พวกนี้ก็สามารถกดจาก shortcut หน้าแรกได้หมดเลยนะ เราก็เลื่อนลงมาก็จะเจอฟันเฟืองนั่นเอง แล้วก็ตรงนี้นาฬิกาปลุกใช้ทุกวันใช่ไหม ก็มาปลุกง่ายๆแบบนี้ได้เลยนะ การใช้งานเนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดแอปนี้ได้เลยนะ ไปลุย Zepp Health นั่นเอง ซึ่งก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ แล้วนะครับผมจดทะเบียนที่สหรัฐอเมริกาเลยนะ แรกเนี่ยเขาก็จะให้จับคู่นะ ก็ตรงนี้เลยนะครับผมด้านล่าง add my device กดเข้าไปเลย แล้วก็ตรง watch นะครับผมอันแรก swap แล้วก็ agree นะครับผมของเราเนี่ยก็จับคู่มาเรียบร้อยแล้วนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะได้ Amazfit BIP สาม มาหน้านี้นั่นเองนะครับ การใช้งานก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับผม
อย่างแรกหลังจากเชื่อมต่อเนี่ยก็เปลี่ยนหน้าจอนั่นเอง
ซึ่งเขาสามารถเปลี่ยนได้ ห้าสิบ กว่าแบบเลยนะครับผม เนี่ยก็สามารถมาเลือกตรงนี้ นี่ดูแต่ละอันก็สวยๆทั้งนั้นเลยนะ คือตัวสีสันตัวแบรนด์เนี่ยมันค่อนข้างสดนะ แล้วก็ชัดด้วย โอเค กดย้อนกลับมา แล้วก็ notification reminder ตรงนี้นะครับผมเราสามารถมาตั้งการสั่นหรือว่าความถี่เองได้หมดเลยนะ ตรงนี้เพื่อนๆก็อย่ามาลืมกด on นะ ถ้าเกิดว่าแบบเอ้ยทำไมแอปมันไม่เด้ง เอานี่ไงเห็นไหมมาเลยนะครับผมดูดิมันสั่นไม่หยุดเลยนะ คือเราตั้งเอาไว้นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่ามีการโทรเข้ามาเนี่ยมันก็จะสั่นตาม pattern ของเรา เดี๋ยวขออนุญาตรับสายก่อน โอเค มีแบบว่าครบทุกแอปเลยนะ มีเยอะมากๆ กดกลับไปก่อน กดกลับไป ตัวแอปเนี่ยเขาสามารถทำได้เยอะมากๆเลย แล้วก็แอปเขาดีไซน์มาใหม่นะครับผมอ่ามาดูหน้า home หน้าแรก ดูเป็นแบบว่าใช้งานง่ายขึ้นไหม แล้วก็ดูค่อนข้างแบบว่าไม่รกตานะครับผม ส่วนอันที่สองเนี่ยก็จะเป็น sleep ตรงนี้ดีมากๆเลยนะครับผม เราสามารถมากดตรงนี้ heart rate อ่าเราก็จะดูได้เลยว่าการนอนหลับแต่ละช่วงของเราเนี่ยอัตราการเต้นหัวใจเป็นยังไงบ้าง หรือว่ามาดูแท่งปกติเนี่ยเขาก็จะบอกมานะ Deep Sleep ตอนกี่โมงบ้าง หรือว่าเป็นระยะเวลาเท่าไหร่ แล้วก็ อาร์ อี เอ็ม Light Awake แล้วก็มี Sleep Score ด้านล่างนะครับผม ตรงที่เป็น Beta เนี่ยก็จะเป็น Sleep Breathing Quality อ่ะก็จะข้อมูลแน่นๆนะครับผมกดเข้ามาอ่านได้เลยอ่ะกดย้อนกลับไปก่อน ก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะมีค่อนข้างเยอะเลย ตรงนี้ก็มากดดูเล่นได้นะครับผม กดย้อนกลับไปนะครับผม ด้านล่างก็จะมีการวัดอัตราการเต้นของหัวใจ เนี่ยเราถอดไปอาบน้ำไม่มีการวัดทิชชู่วัดขอนไม้วัดต้นไม้อะไรอย่างนี้ไม่มีนะครับผม มันก็จะหายไปเลยแบบนี้
ฟังก์ชันการออกกำลังกายก็สามารถกดตรงนี้ Health ตรงกลางได้เลยนะครับ
เนี่ยเราไปวิ่งหรือว่าเดินข้างนอกมาตอนเช้าใช่ไหมก็จะมี record มาให้ตรงนี้
โอเค เดี๋ยวมาดูสรุปหลังใช้งานจริงกันเลยดีกว่านะครับผมว่าเป็นยังไงกันบ้างไป
Feeling หลังจากใช้งาน Amazfit BIP สาม กันหน่อยดีกว่านะครับ ก็จะเป็นตัวเริ่มต้นนะราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง แต่ว่าจุดสังเกตไม่ใช่สิ มันด้วยราคานี้มันต้องไม่มีอยู่แล้ว ก็คือตัวนี้ไม่มี จี พี เอส มาในตัวนะครับผม เราก็ยังสามารถดู tracking หรือว่าระยะที่เราไปออกกำลังกายไปตรงไหนมาบ้างเนี่ย ก็กดจากมือถือหรือว่าจะกดจากตัวเรือนแล้วมันก็จะ sync กับมือถือให้อัตโนมัตินั่นเองนะครับ ตัว Amazfit BIP สาม เนี่ยเขาก็รับประกันศูนย์ไทย หนึ่ง ปีเต็มเลยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งปัจจัยหลักก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ใช่ไหมตัวเรือนเนี่ยขนาดหน้าจอใหญ่ถึง หนึ่งจุดหกเก้า ก็แน่นอนมันก็มีที่ให้ใส่แบตเตอรี่เพิ่มเติมใช่ไหมตัวนี้อยู่ได้ถึง สอง อาทิตย์ตามสเปคเขาแต่ว่าเราใช้งานจริงเนี่ยก็ประมาณ สิบ ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อ หนึ่ง วัน ก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบ วันใช่ไหมหรือว่าอาทิตย์ถึง สอง อาทิตย์นั่นเอง ก็คือเปิดหมดเลยไม่ว่าจะเป็นการแจ้งเตือนการวัดอัตราการเต้นของหัวใจทุก หนึ่ง นาที แล้วก็เปิดแสงเนี่ยเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เราชอบดูสว่างๆนะมันสบายตาดี ก็ถือว่าค่อนข้างกินแบตเตอรี่เลยนะ แต่ก็ยังเอาอยู่ หนึ่ง อาทิตย์นะ อันนี้การันตีเลยแต่ถ้าเกิดมากกว่านี้ถึง สอง อาทิตย์หรือเปล่าแล้วแต่เพื่อน setting เลยนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งจุดสังเกตของ Smart Watch รุ่นเริ่มต้นเนี่ยเขาจะไม่มี Auto Brightness ก็คือเขาจะไม่ปรับแสงให้อัตโนมัติ ถ้าเกิดว่าเราจะนอนหรือว่าเราไปกลางแจ้งอะไรเงี้ยอาจจะต้องเลื่อนมาปรับแสงเอง แต่ก็ใช้งานง่ายๆนะ ก็คือมันสามารถเลื่อนลงมาเนี่ยแล้วก็เจอ brightness เลย เขาทำ default shortcut มาให้แบบใช้งานง่ายๆอยู่แล้วนะครับผมตรงนี้ดีมากๆ เห็นว่าหน้าจอใหญ่ใช่ไหมแต่ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับผมคุณผู้หญิงเนี่ยก็ใช้ได้ ซึ่งมีฟังก์ชันการ tracking ประจำเดือนก็ทำมาโดยเฉพาะเลยใช่ไหม Amazfit BIP สามเนี่ยเขาก็จะมีด้วยกัน สาม สีนะ ก็จะมีสีดำสีฟ้าแล้วก็สีชมพูนั่นเอง มาขอใส่ก่อน ใส่ไปก็ไม่ค่อยรู้สึกเลยนะ มันน้ำหนักค่อนข้างเบา แล้วก็ตัวเรือนเนี่ยบางถึง เก้าจุดหกสามมิลลิเมตรเลย ไม่ได้หนามากนะ โอเค มาสรุปกันหน่อยดีกว่านะครับผมราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยฟังก์ชันเหมือนกับรุ่นพี่เลยนะครับผมมาให้ครบเลย ตัวแอปเนี่ยก็เรียบหรูใช้งานง่าย แบตเตอรี่ก็ใช้ได้มากกว่าอาทิตย์แน่นอน แต่ไม่มี จี พี เอส นะครับผมถ้าเกิดว่าใครต้องการจริงๆ ก็จะเป็น Amazfit Bip U Pro นั่นเอง จะมี จี พี เอส มาในตัวแต่ก็จะราคาเพิ่มขึ้นมานั่นเอง โอเค วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะให้ทดสอบอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์มาใต้คลิปด้านล่างเลยนะครับผมถ้าเกิดไม่อยากพลาด gadget เจ๋งๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Featherweight. Featherweight. Big.
This is for you. This is for you. This is for you. This is for you.